วู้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  กางแขนอย่างเงี้ยจะรู้สึกเหมือนบินได้เลยล่ะ รู้ไหม ผมว่าชาติก่อนผมต้องเกิดเป็นลมแน่เลย ผมอยากมีอิสระเหมือนสายลม เวลาไม่มีผมอยู่ใกล้ๆเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามีลมพัดผ่านน่ะนั่นน่ะผมนะ
งั้นลมนี่ก็เป็นคุณละสิใช่ไหมะ
เพื่อนผมต่างหากล่ะ ถ้าผมตายนะ ผมอยากกลับไปเกิดเป็นลมอีกอะ ไฟนี่กลิ่นหอมจังเลยนะ
กลิ่นดีนะ
อืมถูกต้องนะครับ
รู้ไหมทำไมคนเกี่ยวก้อยกัน เวลาเขาให้สัญญากันเนี่ย
เออ ไม่รู้สิ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันกว้างขวางยิ่งใหญ่ ยังมีเจ้าหญิงโฉมงามสครานตาพระองค์หนึ่ง กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี อ๋อก็เจ้าหญิงน่ะสิจะมีใครจริงเหรอ อย่ามาหลอกให้ดีใจนะ ไม่งั้นข้าทุบแตกอย่ามาว่ากันนะ ข้าไม่เคยโกหกหรอกเจ้าหญิงทั่วพื้นปฐพีไม่มีใครงามเกินท่าน น่ารักจริงๆนะ เนื่องจากความงดงามและชาญฉลาดอันเลื่องลือเจ้าชายจากทุกแห่งหนจึงด้านด้นมาหวังจะพิชิตหัวใจเธอ ในที่สุดเจ้าหญิงเลือกเจ้าชายเข้ารอบสุดท้ายได้ห้าคน เพื่อจะเลือกคนที่คู่ควรที่สุดเจ้าหญิงจะคิดวิธีทดสอบอย่างหนึ่งขึ้นมา เธอซ่อนมือขวาเอาไว้ข้างหลัง และชูนิ้วไว้หนึ่งนิ้วให้เจ้าชายทั้งห้าทายว่าเธอเลือกนิ้วไหนเอาไว้ดูซิว่าใครจะใจตรงกัน
อืม อุ้ย อุ้ย
อืมอืมเออ
สัญลักษณ์นี้ก็เลยกลายเป็นตัวแทนคำปฏิญาณแต่งงาน เจ้าชายเจ้าหญิงน่าจะครองคู่อยู่กันอย่างมีความสุข แต่แล้วสงครามครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น เจ้าชายต้องตัดสินใจออกไปรบ ก่อนไป ปฏิญาณว่าจะกลับมาหาเจ้าหญิง เกี่ยวก้อยเป็นคำมั่นสัญญา สิบปีผ่านไปเจ้าชายก็ไม่กลับมา เธอไม่มีทางรู้เลยว่าเจ้าชายอยู่หรือตาย แต่เพราะความงดงามที่ยังตราตรึงไม่เสื่อมคลาย ผู้คนมากหน้าหลายตาจึงวนเวียนมาขอเธอแต่งงานอีก เจ้าหญิงเฝ้าแต่ปฏิเสธด้วยหวังว่าสักวันเจ้าชายจะกลับมา แต่ที่สุดเมื่อไม่อาจต้านทาน เจ้าหญิงจึงยอมจะแต่งงาน หากมีคนที่มีนิ้วเท่านิ้วก้อยเธอ
อืม เออ อืม อืม <laughs> อืม
วันหนึ่ง มีขอทานสกปรกเข้ามาที่ในวังหลวง ทุกคนพยายามขับไล่สายส่งเข้าไป แต่เจ้าหญิงอนุญาตให้เขาเข้ามา บอกว่าทุกคนควรได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน ขอทานคนนั้นคือเจ้าชายที่หายไป คัน คันอุ้ยคัน ความจริงแล้ว เจ้าชายถูกฆ่าตายขณะที่เดินทางกลับมาหาเจ้าหญิง วิญญาณของคนตายต้องอำลาโลกไปหลังจากเสียชีวิตได้สี่สิบเก้าวัน และวันนั้นก็คือวันที่เจ้าชายเสียชีวิตได้สี่สิบเก้าวันพอดี ทว่าเพื่อรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ เจ้าชายได้พาวิญญาณตัวเองกลับมาหาเจ้าหญิง ในที่สุดเจ้าหญิงก็ได้พบศพของเจ้าชายอันเป็นที่รัก ทีนี้รู้ความหมายของการเกี่ยวก้อยแล้วใช่ไหม
อืม เออ นี่แน่ ผมถามอะไรคุณอย่างได้มา
อืม
เออถ้าหากผมต้องตายไป คุณจะตายตามไป เหมือนเจ้าหญิงมา
ประสาทเหรอทำไมต้องตายตามคุณด้วยเล่า
เลิกเผาฟืนสักทีได้ไหม บ้านร้อนเป็นหม้อต้มแกงเลยนะคุณ
อุ๊ย
กะจะเผาฉันให้ตายเลยหรือยังไงกัน
เออ อืมอืมอืมโอ้ย ร้อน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 โอ้ยปากปากแล้ว อืม อืม อืมโอ้โอ้โอ้หมดเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้โหหมดเลยโรแมนติกโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
เจ็บเหรอ
โอ้
เอา
โอ้
ปากบวมเจออย่างนั้นโดนอะไรมาล่ะจ๊ะฮะ
โอ้ โอ้
<laughs> คืนนี้จูบแฟนไม่ได้แน่แล้ว
ทำคนอื่นเขาอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าต้องขอโทษบ้างเลยหรือไงกันน่ะ
ฉันก็เคยบอกคุณแล้วไงอยากให้ฉันขอโทษคุณก็เปลี่ยนชื่อไปขอโทษสิแล้วฉันจะพูด
อ๋อเดี๋ยวชื่อไปขอโทษแล้วขอโทษมาเลย
คุณก็ยังเชื่อมงวู
ผมเปลี่ยนชื่อแล้วเรียกชื่อใหม่ผมสิ
ไม่มีหลักฐานยืนยัน
แล้วทำไมล่ะผมเปลี่ยนแล้วนี่
โอ้ยเลิกทะเลาะกันสักทีกินข้าวให้เสร็จไปได้ไหมโอ้ยเสียงดังหนูหูจะตายไป
มุงวู มุงวู มุงวูฟื้นสิ